สวัสดีครับพี่น้องค่ะ โอ้ เนี่ย คิดฮอดบรรยากาศทุ่งนา อ๋อ ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดเนี่ย น้องวิน น้องวินทำอะไร น้องวินทำอะไร อะไรนะ ฮักไผ ฮักไผ ฮักและคิดถึง สวัสดีครับดีๆ Hi บักหล่า บักหล่า Hi มาเฮาโคคาโย เออ คุณพ่อกับคุณแม่ครับ แม่กำลังจะ ครับ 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 คิดถึงกี้ เพิ่นว่าเพิ่นคิดถึงหมาน้อยพี่น้องค่ะ มากินข้าวอยู่ทุ่งนาค่ะ บรรยากาศมากินข้าวอยู่ทุ่งนา เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบักม่วงอ่อน ไปเบิ่ง <laughs> บักม่วงอ่อน นี่ พี่น้อง อุ้ยน้ำลายแตกสู อ้าวยายจะเบิ่งติดหน่วยหลายคัก อุ้ยน้ำลายแตก ยาย อีกจักหน่อยนี่ จะว่านี่แม่นหยังเนี่ย กินจนว่าพุ้นละเด้อคุณแม่เด้อ บักม่วงน้อย โอ้ โปวด ฉันไม่รวยค่ะ แต่ว่าฉันจะเป็นเศรษฐีมะม่วง <laughs> เลิศคักพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เออ สิเป็นเศรษฐ ครับลูก อยู่ไหน อยู่ไส อยู่ไหน โอ้ โอ้ ดอกบักม่วงเหรอ ดอกบักม่วงเตี้ย ดอกบักลำไย โอ้ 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 ดอกบักลำไย เออ เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่ง ดอกบักลำไยให้พี่ให้น้องเขาบ่ เออ I'm at the farm. He want me to go to see the ลำไยมันหยังวะสู Longan flower <laughs> ครับ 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 ไปดู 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 พุ้นน่ะ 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 ผู้สิพาไปชมมันดอกบักลำไยค่ะ He want to show longan flower. Oh my God. ครับ <laughs> ใส่ลูก ใส่ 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 นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ You see, you see, longan flower. Oh my God. <laughs> โอ้ บักหล่า Oh my God บ่ เบิ่ง เบิ่ง Oh my God ว่าจั่งใด Oh my God. <laughs> ครับ Oh my God. <laughs> ไปเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ หิวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวัสดี <laughs> มีบางคนมาบ่ทัน เอาไหม ขอดมเนี่ย อยู่นี่แม่ตลอดแม่นน้ำจิ้ม เสร็จก่อนว่า <laughs> ไม่ได้รังเกียจลูกนะคะ And say hi to all my friends from around the world.
ว เย้ Come back to the farm มากินอยู่ทุ่งนาพี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ ได้ตำซั่วร้านแม่ใหญ่ปุ้ย ร้านเก่า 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 มื้อวานนี่ติดใจหลาย แซ่บแฮงหลาย แต่ว่ามื้อนี้เป็นซั่วค่ะ แบบพิเศษ ใส่ทุกอย่าง ตำใส่ทุกอย่าง ขออนุญาตเป็นมือนะแม่นะ หยุมเลยค่ะ อื้อหือ ส้มตำ noodle Same restaurant yesterday. ประชุมเบิดมื้อ มื้อนี้ตำบักหุ่งมาตกถึงท้องค่ะ คุณแม่กับคุณพ่อกำลังนึ่งข้าว ขณะนี้เป็นตอนแลง อร่อยมาก กินมาแม่ แซ่บๆ แซ่บๆ ตำซั่ว โอ้ย ว่าเผ็ด มาทุ่งนา I'm at the farm สิมาเนี่ย สิมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซา มานอนไฮ่นอนท่ง ติดใจตั๊ว คิดฮอดบรรยากาศท่งตั๊ว I miss the farm. I will build little home. แล้วเนี่ย
โต๊ะพระร่มเห็นบ่
หืม หืม
เห็นบ่
ไหน เจ็บบ่ลูก ไม่เจ็บ เออ บ่นะ ลูกข่อย น้ำแดงโซดา ของพ่อกับแม่คนละแก้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินแล้วสดชื่นเด้ จากร้านเก่า
อร่อยมาก
คุณแม่ทักทายแน่ คุณแม่ทักทาย FC แน่ ได้นี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จำเนี่ย มื้อหน้าจะออกคลิปนำอยู่ มากินข้าวนำลูกบ่ กล้าบ่เจ้า บ่นะ กินบ่ทันลูกเตะ <laughs> คุณแม่กินบ่ทันลูก ลูกหีเขียวโพด อื้อหือ เลิศเตะ วันนี้น่ะ บอกแม่ปุ้ยเอาเผ็ดๆ เพราะว่าฝีมือการตำเราปังอยู่แล้ว เมื่อวานเราเกรงใจข่อย แล้วบ่กล้าใส่เผ็ดให้ข่อยอะ มื้อนี้ข่อยบอก เผ็ดเผ็ด สไปซี่ แซ่บแฮง ติดหัวติดหางไปทั่ว โอ้ย คันแม่นกินอยู่ร้านเส้นแฮงอีเลิศ อันนี้ระยะทาง จากร้านมาทุ่งนาข่อย ไกลเติบ ไปกินร้านเพิ่นสองมื้อกลายเป็นเด็กเส้นแล้วค่ะ <laughs> ลาวปิดร้านแล้ว ไปบังคับลาวเปิดร้าน ลืมอัดคลิปให้เบิ่ง ปกติ 4 โมงแลงลาวปิดแล้ว บาดนี้ข่อยหั่น เมิดมื้อก็บ่ได้ออกจากโรงเรียนพี่น้อง ไปบังคับเปิดค่ะ เจ้าดูแลกระเทยเฒ่าเจ้าได้บุญหลายเด้เนาะ ดังไฟขึ้นทวนๆ บัดนี้ยายปุ้ย <laughs> เป็นกันเองค่ะ เป็นกันเอง ผักกะเลิศ ผักเพื่อนตาล ผักบุ้ง ปัง ปังมาก โอ้ อื้อหือ มาจากทุ่งนาเพื่อนตาล Oh my God. I love this. I love this flavor. มาเฮาโกกาโย <laughs> พี่น้องผู้ใดมักเผ็ด พิมพ์มาบอกข่อยแน่ค่ะ ผู้ใดเบิ่งมาฮอดหม่องนี้มักเผ็ด พิมพ์มาบอกแน่ค่ะว่ามักคือกัน Anyone love spicy? Tell me. Let me know if you love spicy. Under here. เอา มันเป็นหลุดมือ อยู่ทุ่งนาโนช้อนส้อมค่ะ เดี๋ยวย้ายบ้านมาอยู่นาก่อน ค่อยจะมีช้อนส้อม เป็นของตัวเอง ฮะ อ้า บังตาเปื่อยเบิดแล้ว Now start to cry. โอ้ไม่ปุ้ย โอ้พี่เจ้าเลินแห้ง Oh my god ไม่ปุ้ยเฮ็ดใส่กูบอกว่าสู หยุดไม่ได้ค่ะ Cannot stop. ปากเปียละ โอ้ย เผ็ดมากแม่ สู้เพื่อทุกคน fighting ทุกคนคะ บ่ต้องฉีดฟิลเลอร์ ฮะ โอ้ ถ้าเป็นเผ็ดแบบนี้ กินน้ำเย็นบ่ได้ค่ะ When you too much spicy, you cannot drinking cold water. ตำรวม มิกส้มตำ ขี้มูก ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษค่ะ sorry รายการข่อยมันเลี้ยวบ่ตัดค่ะ <coughs> ขี้หูขี้ตากระพอง กินแบบธรรมชาติ ให้กินแบบธรรมชาติ โนตอแหลนะแม่ ช่วงนี้พลังงานหลายเหรอ ดีใจเงินเดือนออกแล้ว <laughs> When you get your salary, you have more power. Same me. <laughs> ขอบักหอยพี่น้อง ขอหมูยอค่ะ แอนกุ้งค่ะ ปาดบักพริกแหม อื้อหือ ปังอีหลีเด้อค่ะ พอแล้วพี่น้อง เผ็ดหลาย Finish. สบายดี I go. Thank you สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เผ็ดแฮง บ๊ายบายพี่น้อง